เออพร เธอช่วยต่อบทตอนอนินชนาซาบซึ้งคุณชายให้หน่อยได้ปะ
อ๋อได้ดิได้ดิ อันไหนนะ อ๋ออันนินชนาซาบซึ้งคุณชายอ่านมาแล้วทำได้
โอเค จำได้นะ
ทำได้
พร้อมไหม
เปิดก่อน
พร้อมนะ
ได้
นี่เป็นกล้องนะ ห้า สี่ สาม สอง action
ถ้าดิฉันไม่ได้คุณชายเข้ามาปลอบใจในวันที่ดิฉันเศร้าที่สุด ดิฉันอาจจะตรอมใจตายตามเจ้าดิ๊กไปแล้วก็ได้นะคะ
เฮ้ย พรพรเล่นเก่งจังเลยอะ
ตาคุณชายพูดค่ะ
ไม่เป็นไรนะนินชนา ผู้ชายดีๆ เขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย ทำไมต้องจับมือถือแข่งกันด้วย
ใช่
เออไม่มีอะไรนะครับ แค่แค่ต่อบทกันเฉยๆครับ
ต่อบทเหรอ แค่ต่อบททำไมต้องจับมือด้วย พอมานี่เลย
ใช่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  นี่ทำงานอยู่นะอย่าทำแบบนี้กลับไปก่อน
ไม่ เว้นก่อน อะไร
อย่าใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงนะครับ
โอ้โหพอพระเอกพออเวนเจอร์แหม นี่ พอเป็นแฟนฉัน ไม่ใช่แฟนแก รู้ซะด้วย
แฟนเหรอ แล้วที่แกจูบกับแต๋วใต้ราวผ้าคืออะไรอะ ตกลงใครกันแน่แฟนแก
ยุ่งอะไรด้วยวะ พร เรื่องนี้ใช่ไหมที่อยากจะเคลียร์
งั้นไหนๆพูดมาแล้วก็เคลียร์มันตรงนี้เลยไหม สรุปมันยังไงกันแน่ไหนชายบอกว่ามันไม่มีอะไรไง แล้วไปจูบกับเขาคืออะไรอะฮะ แล้วถ้าก้อยไม่บอกเราอะ แล้วมันเป็นควายไปจนตายเลยเหรอชาย
พรเชื่อมันเหรอฮะ พรไม่เชื่อเราเหรอ ระหว่างเรากับแต๋วมันไม่มีอะไรจริง
ๆจนถึงตอนนี้ชายยังแถอีกเหรอ ฮะ ถ้าแถขนาดนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุยก่อนพร มันไม่ใช่อย่างที่พรคิดจริงๆเว้ย
นี่เหนื่อยแล้วนะไม่คุยแล้ว
เดี๋ยวพรพรคุยก่อนนี่
ใช่ไป
นี่
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยพรด้วยเฮ้ยปล่อยพรเฮ้ยปล่อยพร
เสือกอะไรด้วย
เฮ้ย ต่อยกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเป็นอะไรไหมลูกปากแตกไหมเนี่ย
หยุด ที่นี่ไม่ใช่ใต้ทางด่วนให้เด็กแว้นมาแย่งชิงสกอยกันนะ น้ำปรุง เอาอีเด็กคนนี้กับแฟนมันออกไปเดี๋ยวนี้เลยฉันจะไม่ให้กองฉันมาชิบหายวายป่วงเพราะว่าอีเด็กเอ็กซ์ต้าอีกต่อไปแล้ว
ป้าเชิญค่ะป้าป้าเชิญ
ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นไม่กินแล้วหมดอารมณ์ไปถ่ายต่อ
ป้าเชิญ
เออพี่ พี่จะปรุงครับ แต่แต่พรไม่เกี่ยวนะครับไอคนสวนต่างหากนะครับที่ให้โอกาสพรนะครับ
พี่ก็ไม่อยากฟังแล้วเหมือนกัน พร bye bye นะจ๊ะแล้วของวันนี้พี่คงไม่ให้ค่าตัวนะ แล้วเราก็คงไม่ต้องเจอกันอีกไม่ว่าเรื่องนี้หรือเรื่องไหนจุ๋มช่วยจดด้วยโอ๊ย
พี่สุค่ะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พี่สุค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง